ทำอะไร จะไปในเมียง แต่งหน้าด้วยนะ แล้วก็ใส่อย่างนี้ ไปหาพี่แอนกินข้าวแล้วนะหอนดอยเนาะ จะมุ้งมิ้งหน่อยนะ
Ja, มุ้งมิ้งไง Teletubbies.
เห็นที่นี่ที่เดียวนั้นรู้ไหม ที่เยอะๆอย่างนี้ หนูไม่รู้ที่ไหนมีอีกในอู้เมียว
มีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดู ได้ยินนะ ใส่ให้ อ้าว พูดเสียงเข้า
ไม่เป็นไร ไหลลง YouTube ไม่มีใครดูหรอกดู อร่อยไหมอ่ะ อันนั้นก็อาบน้ำบอดา อาบน้ำกันโอ้หนาวนะลูก อันนี้ก็อาบแดด
มันมีหลายสีด้วยมันมีสีม่วงๆสีเหลือง
เอาเราไม่ได้มีแค่สองสีเหรอ วันนี้เราเอาเมนูอะไรกันดี อากาศดีอ่ะ
หิวกินแล้ว
โอ้ย มีแตงโมนะคะ มีต้มแซ่บ ใช่แล้วค่ะ อ่ะ
ชาดาต้มแซ่บค่ะ
ถือให้ไหม เอาวาง เออ ใช่
ต้มแซ่บอ่อน ชื่นใจ
ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวโทรหาพี่คิดก่อน ให้แกมาช่วยยกของ เอ้ย ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปให้แม่ ซื้อดอกไม้มาสามอันนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้แม่ แล้วก็เอาไปให้น้องสาว ขนาดใส่คอนแทคเลนส์อย่างเงี้ย บางน้ำตายังเบลอเลย เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปให้แม่ย่าก่อน เดี๋ยวจะเอาสีม่วงไปให้นาง เพราะว่า ซื้อมาสามสี สีชมพู สีขาว แล้วก็สีออกม่วงๆ น้ำเงินน้ำเงิน เดี๋ยวจะเอานี้ให้แม่ อ๋อ ใช่ ดอกไม้เนี้ยเป็นดอกไม้แบบช่วง เขาเรียกว่า ช่วงฤดูใบไม้ผลิด้วยนะ ทำไมเป็นคนที่แบบขี้เกียจอย่างนี้ ต้องเปลี่ยนทัศนคติแล้วนะปอนะ เอ๊ะ ไปหาพี่คิดก่อนเดี๋ยวพี่คิดจะคิดถึง อันนี้ให้น้องสะใภ้นะคะ เมื่อกี้สีม่วงให้แม่ย่า ของเราสีชมพูนะ สวยดี พี่คริส
Jaha,
คิดถึงนะเนี่ย
Sakna mig.
Ja, jag คิดถึง Därför jag tänkte, åh, hämta พี่คริส först innan på jobbet.
Tror du?
Ja, jag inte tror, men jag är säker på. Annars skulle jag svänga det, lämna till mammaแล้ว jag tänkte svänga พี่คริส först innanไปที่
Tror du?
Gå härifrån då! Det här jagไปนอน Konstigt nog. Vad menar jag skulle heja efter eller?
Tjena Sven Otto.
Åh.
น่ะ Ännu mera tårar.
Va?
เหม็นตดมากเลยเนี่ย
Jag skiter på det. Sluta!
Jag gör sån här. Mini heart. Mini heart. Mini hum.
Ja, vad roligt du är. Nej.
Det är romantic song
Nej.
Ja, du เข้าใจว่ะ
Nej.
น้องเอสแนวอยู่เสียอินเตอร์
Jo. Nu gav gubben den då.
สีนี้ของเรา สวยไหมดอกไม้ชื่ออะไรนะ ชื่อ Primula vulgaris <laughs> ชื่อ ไม่ได้เปิดถุงอีกแล้ว ช่างมัน <laughs> ช่างมันแต่ก็อยากเปิด เออ โอ๊ย ไม่ต้องดูกันแฮมอันนี้คือแบบเฉพาะแบบร้านขายขนมเท่านั้นนั่นเนี่ย ถึงจะมี Hemmakväll แล้วเขาไม่ขายแพงด้วยนะ อันนี้แค่ 20 เอง ที่จริงอะถ้าสมมติ 20หรอ 20 ต้นๆ ก็จะเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้ก็เฉพาะ Hemmakväll มีขายนะรสนี้ เหมือนช่ำชองในเรื่องขนมมากเลย อันนี้ก็จะไม่เห็นตามร้าน Coop หรือ ICA นะ เป็น Hemmakväll แล้วก็ขายดีด้วยแค่ 11 10 โครนแล้วก็บวกค่ากระป๋องโครนหนึ่งกระป๋องมันน่ารักก็เลยซื้อนะ ส่วนใหญ่ก็พี่คิดเท่านั้นแหละที่กิน เราอาจจะชิมสักจี๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก <laughs> แล้วก็ ไม่อ้วนก็แปลกเพราะว่าอีนี่ชอบซื้อขนม เพราะว่าสีมันสวยอะแล้วก็ อ๋อ ได้ของเด็กน้อยมา อันนี้ราคาถูกค่ะ แล้วก็ดูแบบคุณภาพดีด้วยไม่งั้นก็ไม่ซื้อเนาะสำหรับคนที่งกแบบเราสามอัน49เองป่ะหรือ59เองเนี่ยแหละ ถูกค่ะ แล้วมันมีแบบนุ่มๆด้วยนะ ก็คือที่อยากได้คืออยากได้แค่อันนี้ เพราะว่าที่บ้านมีแบบนี้แล้วสองอันใช่ไหม อันนี้เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จิ้มตูด อ๋อใช่ ของร้านฝรั่งซื้อมาหน่อยหนึ่งวันนี้ก็หมดไปประมาณ400กว่าเนาะ แล้วก็ อ๋อ แล้วก็พี่เคสเอาใส่ตู้ไปแล้ว ช่างมัน แล้วก็อันนี้เหลือแค่อันละแค่50 60เอง ก็ไม่รู้ว่าใส่อะไร <laughs> ก็ไม่รู้ว่าใส่อะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ว่าจะเอาไปใส่อะไร ก็มันถูก จิ้มพุง Export นี่ไง วิปปิ้ง วิปปิ้งครีม ซื้อมาสามกล่อง กล่องละไม่เกิน 30 สายไหม เออเขาเรียกว่าอะไร ของพวกแขก เขาทำมันเนี่ยกินอ่ะ ก็มันไม่หวานแบบบ้านเราเนาะ แหลนเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ ร้านนั้นอะร้าน แล้วก็มีมะพร้าว เออ มะพร้าวเท่าไหร่วะเนี่ย กระดาษพูเวอร์นี่ 26นะเนี่ย ไอพวกวิปปิ้ง แล้วก็อันนี้ 40มะพร้าวเนี่ย อีกอันหนึ่ง42 250 กรัม 42 อีกอันหนึ่ง40มะพร้าว แล้วก็ สาคูใบเตย 28 อันนี้พยายามเลือกอันที่ถูก ซึ่งไม่ถูก 20 อุตส่าห์เลือกอันที่เขาเขียนว่า 10 แล้วนี่ก็เวลาจ่ายจ่าย 20 มันแข็งด้วยอ่ะ ไม่เป็นไร มันก็ซื้อนมข้นหวานมา นมข้นหวาน 23 ตามะลิด้วยนะ ไม่ได้กินตามะลินานแล้ว ทุกครั้งจะกินตาฝรั่ง อันนี้ 27 หมดแล้วซื้อหน่อยหนึ่งวันนี้ซื้อหมดไป 324แล้วก็วินลิสก็เกือบ 500แล้วก็ร้านของเล่นเด็กนี่หมดไป 204ว่าเสื้อผ้าผู้ชายไม่มีเลย มีแต่เสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าผู้ชายก็ยังตกตัวละแบบ 60-70อยู่ อร่อยไหม รออุ่นๆ